ในที่สุดครับทุกคนเราก็สามารถเอาเกงก้านะครับมาใช้เล่นได้แบบจริงๆจังแล้ว โดยที่ไม่ได้เป็น deck meme อีกต่อไปนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็น deck ที่ติด meta นะ เราจะเรียก deck นี้ว่าเป็น deck anti meta เพราะว่าเป็น deck ที่เอามาใช้สู้กับพวก meta ในช่วงโค้งสุดท้ายของ patch Celestial Guardian นั่นเองซึ่ง deck นี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ PokemonTCGPocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ตัว deck นะครับจะเรียกได้ว่าเป็น Aggro Deck เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าทำ damage ได้ดีมากๆ ตั้งแต่ช่วงต้นถึงกลางเกมนะครับ แต่ถามว่าหลุดไปช่วง late game พอจะมีโอกาสชนะไหมก็พอมีครับ ถ้าช่วงต้นถึงกลางเกมเนี่ยเราปู damage ไปได้เยอะพอสมควรนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ list card กันนะครับ ก็จะมีเกงก้านะครับที่ผมจะใส่เข้ามา 2 ชุด โดยจะใส่เป็น Ghost ร่าง1เนี่ยเข้ามา 2 ใบ ร่าง 2 1 ใบ แล้วก็ร่าง 3 เป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน เกงก้าที่ไม่ใช่ EX เนี่ยปัจจุบันก็มีหลายเวอร์ชันนะ แต่ว่าผมเลือกใช้เป็นเวอร์ชันที่ติด 2G ครับ มีพลังชีวิตที่เยอะกว่า มีพลังโจมตีที่เยอะกว่า แล้วก็มีความสามารถในการทำให้ศัตรูเนี่ยติดหลับได้นะครับ ส่วนตัวผมก็เลยชอบการ์ดใบนี้มากกว่า แต่สำหรับใครนะครับที่อาจจะรู้สึกว่าชอบใช้เกงก้าที่ติด 1G แล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถใช้งานการ support ได้ ก็อาจจะมีประโยชน์ครับ แต่ว่าด้วยความที่มีพลังชีวิตที่ค่อนข้างน้อยเนาะ การ์ดใบนั้นจะมีพลังชีวิตถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณ 130 ซึ่งมันก็พอเหมาะพอเจาะให้การ์ด meta หลาย ๆ ใบเนี่ยสามารถขึ้น one hit ได้ ยกตัวอย่างเช่นอาร์เซอุสเนี่ยก็ตีได้ 130 นะครับ หรืออย่าง กิราติน่าเนี่ยก็ตีได้ 130 เหมือนกันนั่นแหละนะครับ การ์ดใบนี้มันเลยแบบยืนรับ damage ได้ turn หนึ่งนะครับ มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยทำอะไรได้เยอะขึ้น และยิ่งถ้าเขาติดหลับเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ฝั่งเราเนี่ยจะได้เปรียบขึ้นมาเลยทันที เพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้เป็นการ์ดใบนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดู list การ์ดใบอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากเกงก้าแล้ว เราก็จะใส่ทาปูเลเล่นะครับเข้ามา 2 ใบ แล้วก็ใส่น้องนกม่วงนะครับเข้ามา 1 ใบ ขอโฟกัสที่การ์ดใบนี้นิดนึง จริงๆ แล้วการ์ดใบนี้ถ้าจะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลย มันก็คือ Marshadow ในเวอร์ชั่นที่ใช้งานง่ายกว่า แล้วก็เป็นพลังจิตนะครับ โดยปกติเนี่ยติด 1 จี้จะทำ damage ได้เป็นจำนวน 20 หน่วย แต่ถ้า turn ก่อนหน้านะครับมีการ์ดของเราเนี่ยถูกจัดการไป การ์ดใบนี้จะเพิ่ม damage ขึ้นมาเป็นจำนวน 60 หน่วยนะครับทำให้เราสามารถทำ damage ได้เป็นจำนวน 80 หน่วยนั่นเอง ซึ่งบางทีมันก็มากพอที่จะใช้ปิดจบเกมได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดโปเกมอนทั้งหมดนะครับที่ผมใส่เข้ามาใน list นี้ที่เหลือก็จะเป็นการ์ด support แล้วไม่ว่าจะเป็นโปเกบอลนะครับ2ใบ Rare Candy นะครับ2ใบผ้าคลุม1ใบครับ Professor Researcher นะครับ2ใบไซรัส2ใบนะครับกุสมา1ใบครับนำจโม1ใบ แล้วก็ลิเลียอีก1ใบด้วยกัน จริงๆสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้ากลัวว่า deck นี้ damage จะไม่พอ แต่ว่าอันนี้ผมบอกก่อนนะจากประสบการณ์เท่าที่เล่นมา ผมรู้สึกว่า damage มันเพียงพอเว้ย ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่การ์ดเพิ่ม damage เข้ามา แต่ว่าถ้าอยากจะใส่จริงๆ แล้วไม่รู้ว่าจะลดเป็นอะไรดีก็อาจจะแทนนำจโมก็ได้ แต่ว่าเวลาเราเล่น deck เนี้ยโอกาสที่มือจะ brick มันก็ค่อนข้างสูง แล้วก็ด้วยความที่มันมีโปเกมอน3ร่าง อยู่ใน deck เนาะนะครับ บางทีเราก็อยากจะใช้นำจโมแบบว่าสับเพื่อหาแบบ Rare Candy กับร่าง3อะไรประมาณเนี้ยเป็นต้นก็เลยแบบว่าเลือกที่จะใส่นำจโมมานะครับ ส่วนไซรัสทำไมต้องใส่มา2ใบทำไมไม่ใส่ซาบีน่าใบหนึ่งแล้วก็ไซรัสใบหนึ่งเพราะว่าเรามีทาปูเลเล่ครับที่สามารถทำ damage แนวหลัง โดยเฉพาะ การ์ดที่สำคัญสำคัญของฝั่งตรงข้ามที่เขาจะต้องติดจี้ไว้เยอะๆอะเนาะเราจะใช้ทาปูเลเล่ไปตีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไซรัสเนี่ยก็เลยจะสามารถใช้งานได้ดีกับ deck นี้มากกว่านะครับ ก็สามารถดึงการ์ดที่เราแบบใช้ทาปูเลเล่ตีไปใน turn ที่แล้วเนี่ยมาตีต่อได้เลยอ่ะ list การ์ดคร่าวๆของ deck นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตอนเล่นจริงเนี่ยจะเป็นยังไงกับช่วงของ deck showcase ครับ ว้าว ช่วงเนี้ย2 deck เนี้ยชนกันบ่อยนะ <laughs> เกลาติน่าทาปูเลเล่กับเกโคงะนะครับ กับฝั่งเราเป็นทาปูเลเล่ น้องนกม่วงนะครับ แล้วก็เกงกา เต็ม rank ไปหมดเลย2 deck เนี้ย <laughs> แต่สุดท้ายมันก็วัดที่ใครการ์ดขึ้นมือก่อนนะเนาะ ผมว่ามันเก่งพอๆกันนะ แต่ถ้าแบบฝั่งผมอะแบบการ์ดขึ้นมือทำเกโคงะเสร็จทาปูเลเล่ตีงัดขึ้นมาเอาเกงก้าตีอะไรอย่างเงี้ยก็จบได้เหมือนกัน แต่นั่นแหละอยู่ในเงื่อนไขว่าเราต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับ ป่ะ เปิดก่อนได้ปูดครับ แต่ไม่แน่หรอก ตาหน้าเกโคงะอาจจะ EVO เกโคงะนี่เป็นการ์ดที่เหมือน Developer ใส่โค้ดมาว่าให้เป็นแบบโปเกมอน3ร่างที่ EVO ไวที่สุดนะครับจริงๆ <laughs> เล่นที่ไรแบบ EVO ไวมาก ทาปุเขาก็มาละ อันนี้คือ ติดตีไว้เพื่อเตรียมถอยใช่ไหม หรืออย่างไร ไป เห็นไหม คือวิธีการรับมือเวลาเจอเด็กเนี้ย เขาจะไม่ค่อยกล้าติดจี้เท่าไหร่เห็นปะ อยากสับมือจังเลยอะ110แต่ถ้าสมมุติว่าสับมือนี่ผมว่าเขาอีโวเกโคงะได้แน่นอนนะครับ เนี่ยเผลอๆอาจจะกำลังหาอยู่ด้วย คิดว่าน่าจะมี candy อยู่ในมืออยู่แล้วนะ เหลือแค่เกโคงะมา กบเต็มไปหมดเลยทีนี้อะ <laughs> ว้าว 3จี้ว่ะ จริงๆเขาก็ฉลาดเล่นนะ เพราะทุกคนอย่าลืมว่าการที่เขาติดจี้แบบเนี้ย เหมือนผมต้องเลือกอะว่าผมจะเอาเกงก้าขึ้นไปเก็บ เคโรมัตสึหรือจะใช้ทาปูเลเล่แบบทำ damage ดีนะครับ มันก็ได้หลาย way นะ เอาจริง แต่ผมจะเลือกทำ damage กับกิราติน่าครับ ทีเนี้ยถ้าเป็นคนที่บ้าระห่ำเหมือนผมเนี่ย สมมุติผมเจอสถานการณ์แบบนี้นะ เป็นผมผมก็จะเอากิราติน่าขึ้นมาตีเหมือนกันครับ เพราะว่า ไหนๆมันก็จะตุยอยู่แล้วอะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมล่ะ เป็นผมก็จะเอาขึ้นมาตีเลย อย่าบอกนะ ว่าเขาจะเอาไซรัสดึงเกงก้าผมไปตีอะ นั่นไง ไม่ เรียบร้อย ไม่ได้ติดผ้าคลุมเผื่อไว้ด้วย ใจร้ายมาก เอา ผมว่าอาจจะถึงเวลาที่เราต้องรีมือแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ปะ ลิเลีย เอ้ย ไม่แย่ปะ อ่ะทีนี้เขาจะทำยังไงต่อเขาขาด damage ก้อนใหญ่ไปละ เกกคงอ่ะก็ไม่สามารถขึ้นตีได้เพราะว่าเขาไม่มีจี้น้ำ ความหวังเดียวของเขาคือทาปูเลเล่แต่ก็ไม่แน่หรอกอาจจะมีกิราติน่าอีกใบหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ก็โดนตี40โอ้โห เมื่อกี้เรารีมือให้เขาแบบสวยมากเลยนะแม่งทำเกกคงอ่ะเสร็จแล้วคือแบบดูดิใช้การ์ดจะเหลือแค่ใบเดียวอ่ะ <laughs> ตอนนี้ผมต้องการเกงก้าเป็นอย่างมากครับโอ้โหโดนยิงเละเลย เหลือ20แล้วอ่ะเกงก้าต้องมาแล้วอ่ะ ทาปุ <laughs> ขอเกงก้าครับ ฮึบฮึบนี่ไงมาละ ถอยเลย เสียดายตานี้เราไอ้นี่ไม่ได้เนาะ เราใช้ลิเลียไม่ได้เพราะเราใช้ Professor ไปแล้ว อ่ะตีไปก่อน70หลับไหม หลับไหมมาดูกัน yes หลับไป หลับแบบนี้เขาทำอะไรไม่ได้เลยนะจะถอยก็ไม่ได้จะตีก็ไม่ได้นะครับเว้นแต่ว่าจะมีคุณจอย เอ้า <laughs> สรุปคือมี ก็จบแล้วดิแบบเนี้ยเราโดน40เราโดนทาปูเลเล่ตี40ใช่ไหมล่ะ แล้วก็โดนยิงด้านหลังอีก40เรียบร้อยครับ โหเศร้าอ่ะ อ่ะโดนตีไป ดีนะที่น้องไก่เรามาพอดีนะครับ น้องไก่นี่คือไพ่ลับของเราจริงๆเลย ไป ขึ้นไปเริงระบำบน Active Zone ลูก แสดงฤทธยานุภาพให้เขาได้เห็น GG ฮะ <laughs> เรียบร้อย เป็นไง ผมว่าเป็นเด็คที่สนุกนะ เป็นเด็คที่สนุกแล้วก็อย่างที่บอกอะช่วงเนี้ยเด็คเนี้ยถือได้ว่าเป็นแบบ anti meta เลยอะจริงๆ แบบที่1ที่2ที่3เขาเป็นเด็คที่ใช้จี้เยอะทั้งนั้นอะเราแบบ ตีด้านหลังเขาแล้วดึงการ์ดเหล่านั้นเขาขึ้นมาตีอะแล้วมันกดดันฝั่งนั้นดีมาก เพราะว่าพอเราวางทาปูเรเล่ไปปุ๊บเขาก็2จิต2ใจแล้วว่าเขาจะติดจี้หรือไม่ติดจี้ดีใช่ไหมล่ะ
A few moments later.
ตานี้เหมือนจะดีนะ มีอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่า มันก็ไม่ครบอะ <laughs> จะเรียกว่ามือดี ก็เรียกได้ไม่เต็มปาก Your turn Professor มาไปครับ ขอสวยๆเลยนะ นี่ไง ทาปุ เอาโกดมาทำไมอีก เอาเก่งกล้ามาสิ <laughs> จบ turn ครับ แต่จริงๆวางโกดไว้ก็ได้นะ แล้วใบหน้า อีโวไปเนาะ โอ้ หมวกสะท้อนฮะ เอื้อ <laughs> ไม่นะ ไซรัส กุสมา แคนดี้ ไม่เหลืออะไรเลยชีวิตนี้ โปเกบอลมาครับ น้องไก่ จบ turn ครับ ไม่ตีแล้วกัน เนี่ย ดาร์กไลน์น่าจะมาแล้วมั้ง <laughs> กิลติน่า2ทีนี้เขาน่าจะคิดแล้วแหละว่าเขาจะ ติดจี้ใบหน้าต่อหรือว่าเปลี่ยนไปติดจี้ใบหลังดี แต่จริงๆมีค่าเท่ากันนะ สุดท้ายทาปุตีได้หมดแหละ เพียงแต่ว่ารวบจี้ที่การ์ดใบไหนเยอะสุดใบนั้นก็จะโดน damage หนักหน่อยนะครับ ว้าว ถ้าเอาทาปุขึ้นตีก็ได้แค่60 เราใช้เป็นเกงก้านี่แหละนะครับ ไป ได้เวลาออกลง แล้วก็กึสมา ถอดไอเทมไปครับ ไอตีหลับตอนนี้ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่า turn หน้าเขาก็ยังใช้ ability charge ได้อยู่ แต่ว่าอยากให้หลับตอนที่จี้ครบแล้วมากกว่า <laughs> อ้าว เราไม่หลับด้วย แต่เขาก็ยังตีไม่ได้นะ เอ้าใช้ฮิว โอเค เขาใช้คุณจอยไปใบหนึ่งละ คือปกติเด็กกิราติน่าดาร์กไลน์อาจจะใส่เป็น โอ้เขาทำไมเขาถึงกล้าติดจี้ขนาดนี้ อ๋อ จะถอยสินะ แต่ดีนะ แบบนี้แบบทาปูเลเล่แบบ ตีได้โดยที่ไม่โดนสะท้อนนะครับ โคตรจะเลิศ ปะ เซตอีกใบรอแล้วกัน อาจจะไม่ต้องรีบดึงมาตีก็ได้นะครับ เพราะไงตาหน้าเขาก็ต้องเลือกปะว่าเขาจะติดจี้เพื่อถอยหรือเขาจะติดถ้าติดจี้ใบหลังก็ถอยไม่ได้ อ่ะตอนนี้ถอยไม่ได้ละเพราะว่าติดหลับอยู่ คือความเกรียนของ deck เนี้ยมันกดดันฝั่งตรงข้ามจริงๆนะเว้ย เวลาผมเจอ deck เนี้ยเวลาลง rank อ่ะ ผมก็กดดันเหมือนกันคือแบบ ในหนึ่ง turn อ่ะเรามีเวลาคิดไม่มากใช่ไหมแล้วเหมือนเราต้องแบบตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะเติมจี้หรือไม่เติมดีแต่ถ้าไม่เติมเราถึงเวลาที่เราจะตีได้เราจะทำยังไงล่ะแต่ถ้าเราเติมเราก็จะโดนทาปูเลเล่ตีหนักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ปวดหัวอยู่นะใช่ไหม ป่ะ เนี่ยแล้วถ้าโดน damage หนักขนาดเนี้ย ขึ้นมาก็ได้ตีแค่แป๊บเดียวใช่ไหมล่ะ แต่สุดท้าย มันก็เหมือนเป็นไฟบังคับว่าเราต้องเอากิราติน่าขึ้นตีนะ ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่า เราเสียกิราติน่าไปเฉยๆ โดยที่กิราติน่าไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างน้อยขึ้นมาเก็บสักหนึ่งน็อกเอาท์ มันก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีอ่ะ ว้าว <laughs> เสียใจด้วยนะโกดโกดบอกคุณผีไปแล้ว เป็นผีซ้ำผีซาก ตายซ้ำตายซ้อน โคมาล่า โอเค หรือนี่หรือเปล่าเป็นสาเหตุที่ทำให้มือเขาบลิกนะครับ เพราะเขาใส่โคมาล่าเข้ามา ก็เลยไม่ได้ดาร์กไลจริงๆตอนนี้ผมว่ากิราติน่าดาร์กไลอ่ะ ไม่ต้องใส่โคมาล่าแล้วครับ เพราะว่า ไก่เหลืองมันสาบสูญไปแล้วอะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริงนะครับ อ๋อเออว่ะ แต่ว่า นี่เขาจะมีโคมาล่าแบบมาตี แต่ว่าถ้าเขาเอาโคมาล่าขึ้น active zone แล้วติดจี้เขาก็หลับนะ <laughs> เขาก็ตีทาบูเลเล่ไม่ได้นะ นี่ไงเขาเอากิราติน่าขึ้นมาละ ฝั่งนู้นดาร์กไลท์ไม่ขึ้นครับ หรือเขามีลีฟหรือเปล่า เออ ก็ไม่แน่ นี่ไง ลาก่อนนะน้องทาปุ นี่ขนาดไม่มีดาร์กไลน์นะ เขาก็ยังเก่งนะ สู้ได้อย่างสูสี ไป จริงๆใบนี้ก็ได้นะ ใบนี้ตี 80 ไง แต่เกงก้าตี 70 บวกติดหลับ ยังไงก็ต้องเอาใบนี้ขึ้น เพราะว่าถ้าเราเก็บเขาไม่ได้เขาสวนตีอีกทีหนึ่งเราก็จบแล้วใช่ปะล่ะ ผมขอดึงกิราติน่านะ แล้วก็ขอติดผ้าคลุมใบหลังไว้หน่อย เผื่อเขาแบบ มีลีฟ2ใบแล้วเขาเอาโคมาล่ามาอะไรประมาณเนี้ย โคอาล่ามา <laughs> แต่เขาไม่น่ามีการ์ดถอยแล้วนะผมว่า ไป อ้าว ตื่นด้วย มาละ ดาร์กไลน์ <laughs> ผมว่าเขาถอยไม่ได้หรอก โอเค GG ฮะ ตกใจหมดนึกว่าเขามีลีฟอีกใบ <laughs> อ่ะ จบละ ไปเลย เป็นไง ชอบไหมเด็กนี้ เอ้ย เก่งก้ามันเท่เนาะ Tomorrow okay today congratulations <laughs> นะฮะ
A few minutes later.
Oh my gosh ตานี้ มือแบบแย่สุดๆ แต่เหมือนเขาก็น่าจะแย่เหมือนกันนะ <laughs> บอกแล้วว่าช่วงเนี้ยมันวนๆทุกคน มันวนๆแบบว่ากิราติน่า ดาร์กไลท์ อาเซอุส ไม่ค่อยเจออะไรเกินนี้หรอกนะครับ อ่ะโอเค มือสวยละ เขาไม่น่ามีการ์ดรีปะ ปกติ deck อาเซอุสไม่ได้ใส่การ์ดรีมือมานะ แต่ก็ไม่แน่ <laughs> แต่ละคนก็มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันนะครับ อาจจะปรับเปลี่ยนการ์ดใบ2ใบอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่คิดว่าไม่น่ามีอ่ะ เพราะว่าอาเซอุส deck มันค่อนข้างแน่นไง ลำพังแค่ใส่แบบการ์ดโปเกมอน อาเซอุสบวกบริวาร มันก็โอ้โห deck ก็แน่นสุดๆแล้วอะยังจะต้องมาใส่การ์ดซับการ์ดเซิร์ฟอะไรอีก แต่นี้เรา อีโวไปก็ยังตีเขาไม่ได้นะ แต่ อีโวไปก่อน ถ้าทำอะ ลืม <laughs> กำลังจะพูดว่าถ้าทำอาเซอุสหลับได้เขาก็ถอยไม่ได้ แต่ลืมไปว่า มันไม่หลับ จบ turn ฮะ นี่เขากัดฟันตีเรายังได้เลยนะเนี่ย ตาหน้าติด2จี้เราตี ตาถัดไปติด3จี้ใช่ไหมล่ะ อ่ะ จบ turn ครับ โอ้ แบบนี้ผมชอบเลย ติดผ้าคลุมด้วย ตีได้แค่40ขอน้องไก่หน่อยมา ได้ตี80จุกๆ น้องไก่ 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 มาไหม ไม่มาครับ แต่เหมือนจะทำเกงก้าอีกชุดหนึ่งได้ ปะ ลาก่อนนะทาปูเลเล่ <coughs> อย่างน้อยก็ได้ตี40ก่อนตุย ทาปุอีกใบ นี่เขาต้องใช้เวลานิดนึงในการตีเกงก้าเรา ผมว่าทันอยู่นะ ผมว่าทำ หมายถึงว่าทำเกงก้าอีกใบหนึ่งอะทันอยู่ แต่ตาเนี้ยเขาไม่กล้าตีหรอก เขาถอยแน่นอน แต่เราก็มีนี่ฮะ ไพ่ตายของเรา เซอร์ส 50 damage อ่ะ มาดูกันว่าเสียอาเซอุสไปเขาจะเคว้งขนาดไหน อาจจะเป็นในส่วนของการกดยอมแพ้ไปเลยก็ได้นะครับ จบ turn ครับผม ตีได้แค่20แต่ก็ไม่แน่หรอก อาจจะจั่วได้อาเซอุสอีกใบหนึ่งก็ได้ นี่ไง เห็นปะ เขาเหมือนจะมีดวงนะ แต่ดวงแบบมันยังไม่มากพอเว้ยทุกคน มันยังต้องแบบ มันยังขาด <laughs> ผมติดผ้าคลุมหน่อยนะ จริงๆไม่ต้อง save ขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าเขาเก็บ1น็อกก็ยังไม่ชนะใช่ไหม แต่ว่านั่นแหละ save ไว้ดีกว่า <laughs> หลับเลย หลับเลย ไม่หลับด้วย ฮิวยังได้เลยเมื่อกี้ ใช่ไหมล่ะ เอาอาเซอุสมายืนแทง อย่างนั้นเหรอ น้องไก่มาครับ อยากได้ไซรัสอีกใบหนึ่งอะตอนเนี้ย ฮิวใบหน้าดีกว่ามั้งผมว่า หรือจะรีมือ อย่ารีเลย มือเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ารีไปเดี๋ยวมือเขาดี อ่ะ เขายอมแพ้แล้วครับ <laughs> อ่ะ โอเค รอบนี้อาจจะเล่นเด็คนี้ได้ไม่แค่กี่ครั้งเนาะที่เอามาโชว์ให้ดู แต่ว่าก็เห็นได้ว่าแต่ละครั้งที่ชนะนี่ก็ชนะแต่ deck meta ทั้งนั้นเลยนะครับ ตัว deck เนี่ยดูแล้วมันเหมือนอาจจะไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเลือดหรือว่าพลังโจมตีของการ์ดแต่ละใบอ่ะมันค่อนข้างต่ำ แต่ด้วยความที่เราสามารถทำ damage แล้วก็กดไปพร้อมๆกับการกดดันฝั่งตรงข้ามได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยอ่ะ มันเลยทำให้แบบเราสามารถที่จะชนะได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก deck นี้หลักๆเลยถูกออกแบบมาเพื่อใช้แก้ meta ปัจจุบันโดยเฉพาะ deck ที่ต้องติดจี้เยอะๆนะครับ แต่ถ้าไปเจอ deck ที่ติดจี้น้อย รวมไปถึง deck ที่สามารถ set up board ได้ไวๆ ยกตัวอย่างเช่น มัสเคอร์เนียกับจูไนเปอร์หรือว่า deck ต่อสู้ทั้งหลายนะครับ ที่ประกอบไปด้วยแลมพาดอสเนี่ย deck นี้ก็อาจจะสู้ได้ค่อนข้างลำบากนะครับ หรือว่าถ้าเจออาเซอุสอะถ้าแบบการ์ดเราไม่ค่อยขึ้นมือเท่าไหร่ มันก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าอาเซอุสมันไม่ติดหลับไง แล้วเวลาแบบถ้าเขา set board อาเซอุสเสร็จอะเราจะค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร วิธีการสู้กับอาเซอุสก็คือ ถ้าเขา set board อยู่แนวหลัง ปล่อยให้เขาติดจี้ไปก่อน ยังไม่ต้องวางทาปูเลเล่นะครับ แล้วก็ถ้าเขาแบบเริ่มติดจี้เยอะละ2จี้3จี้อะไรเงี้ย วางทาปูเลเล่แล้วเอาทาปูเลเล่ขึ้นตี ถ้าเขายังไม่เอาขึ้นมาอีกก็นั่นแหละครับ หาจังหวะใช้ไซรัสดึงแล้วก็ให้เกงก้าตีก็ได้นะครับ ลักษณะการเล่นคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เป็น deck ที่ดีครับ ผมเอามาใช้ไต่ rank ในช่วงโค้งสุดท้ายของ Celestial Guardian เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งพอสมควร และตอนนี้ก็คือผมเชื่อเลยว่าใครที่กด rank อ่ะมีโอกาสเจอ deck เนี้ยสูงมากๆ รีบเล่นซะ เพราะผมไม่รู้ว่าจบ patch นี้ไปแล้ว deck นี้จะยังได้อยู่ต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็น deck ที่เอามาใช้แก้ meta เลย ซึ่งถ้า patch หน้าเนี่ย meta มันหมุนอีกรอบนึง deck นี้อาจจะไม่ได้ถูกหยิบมาใช้แล้วก็ได้